ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านสะเต๊ะนะครับ ที่ประเทศมาเลเซียกับเดอะนพเก้าสตอรี่นะครับ ร้านนี้เนี่ยก็เป็นอาหารแบบสไตล์มาเลเซีย แต่ว่าเขาทำแบบเสิร์ฟเองนะฮะต้องเดินไปสั่งที่โต๊ะแล้วก็จ่ายเงิน แล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินมาแล้วก็มาเสิร์ฟแบบนี้ ดูนะครับผมสั่งอะไรบ้างนะครับ เนื้อกระต่ายนะครับ ย่างนะครับ เนื้อไก่ แล้วก็เนื้อวัว นะครับ และให้เนี่ยน้ำจิ้มก็แล้วจะเป็นน้ำจิ้มถั่วผสมพริกพริกที่แยกมาให้ใส่เอาเองนะครับ แล้วแต่อยากชอบเผ็ดแค่ไหน ที่เห็นเห็นนี่คือข้าวนะครับ ก้อนสีนี้ นะครับ แล้วก็แตงกวามีสปริงโรลอันนี้ก็สั่งได้ว่าจะสั่งเป็น mix หรืออะไรนี่เราจะเป็น mix แล้วก็ขาดไม่ได้คือขนมปังครับ ผมก็กิน ของชามะนาวไปด้วย บอกว่ารสชาติอร่อยไม่ธรรมดานะครับ เพื่อนผมบอกว่าให้ผมกิน 20 ไม้ นะฮะแต่เพื่อนสาวผมบอกว่า 5 ไม้ก็อิ่มแล้ว แต่ตอนนี้เขาล่อไป 2 ไม้แล้วผมไม่เชื่อเราก็ได้อิ่ม 5 ไม้นะครับ ก็ เจอนพเก้าที่ไหนรับประกันครับของอร่อยแน่นอนนะครับ อย่าลืมกดใจเม้นแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับบ๊ายบาย